รู้ไหมครับว่าตอนนี้มีแบรนด์ชาจากจีนแบรนด์หนึ่งที่กำลังเติบโตเร็วกว่า Starbucks ซะอีก แล้วก็ตั้งเป้าไว้ไกลถึงขั้นที่จะโค่นบัลลังก์กาแฟระดับโลกเลยทีเดียว แบรนด์นั้นก็คือ CHAGEE หรือชาจีครับ อาณาจักรชาที่มีมูลค่ากว่า สองแสนล้านบาท ซึ่งตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในตลาดหุ้น NASDAQ เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันครับว่าพวกเขาทำได้อย่างไร คำถามใหญ่ที่น่าคิดตามเลยก็คือ แล้วชาเนี่ยจะสามารถโค่นบัลลังก์ของกาแฟได้จริงๆเหรอ คือตอนนี้วัฒนธรรมการดื่มชายุคใหม่กำลังท้าทายอาณาจักรกาแฟที่ยิ่งใหญ่มานานมากๆเลยนะครับ แล้วเรื่องราวของ CHAGEE นี่แหละครับ อาจจะเป็นคำตอบของคำถามนี้ก็ได้ เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกกันเพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่ามันเร็วขนาดไหน ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ Starbucks เนี่ยใช้เวลาเป็น สิบ สิบ ปีเลยนะครับ กว่าจะมีสาขาทั่วโลก แต่ CHAGEE เนี่ยใช้เวลาแค่ แปด ปีเท่านั้นเองครับ ในการเปิดร้านไปแล้วกว่า หกพันเจ็ดร้อย สาขา เป็นความเร็วที่แบบไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าความเร็วนี้ ก็คือเรื่องราวเบื้องหลังนี่แหละครับ เพราะว่าผู้ก่อตั้งอาณาจักรชาที่มูลค่ามหาศาลขนาดนี้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีบ้านอยู่มาก่อน ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เหมือนกับในหนังเลยล่ะครับ เราจะมาไล่เรียงเส้นทางชีวิตที่มันเหลือเชื่อมากๆ ของผู้ก่อตั้งที่ชื่อว่าจางจุนเจียกันครับ จากเด็กข้างถนนในมณฑลยูนาน สู่การเป็น ซี อี โอ บริษัทระดับโลกที่อยู่ในตลาดหุ้น NASDAQ ครับ ลองดูไทม์ไลน์ชีวิตของเขาหน่อยนะครับ มันไม่น่าเชื่อจริง ๆ ตอนอายุ สิบห้า เนี่ยเขายังเป็นเด็กที่อ่านหนังสือไม่ออกเลยด้วยซ้ำ แต่แค่ปีเดียวครับ พออายุ สิบหก ก็เริ่มเข้าไปทำงานในร้านชานมไข่มุก แล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างเร็วมาก เร็วขนาดที่ว่าแค่ สี่ ปีต่อมา เขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการที่ดูแลทุกสาขาในมณฑลนั้นแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ ยังไปหาความรู้ต่อ กระโดดเข้าสู่วงการเทคโนโลยี เพื่อเรียนรู้เรื่องการบริหารองค์กรยุคใหม่ จนในที่สุดก็ตัดสินใจก่อตั้งร้าน CHAGEE สาขาแรกตอนอายุแค่ ยี่สิบสอง ปี แล้วในวัย สามสิบ กว่าๆก็นำพาบริษัทเข้าสู่ตลาดหุ้นระดับโลกอย่าง NASDAQ ได้สำเร็จครับ ทีนี้จากเรื่องราวชีวิตที่น่าทึ่งสุดๆ เรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่า แล้วสูตรลับทางธุรกิจที่ทำให้ CHAGEE มันโตระเบิดขนาดนี้คืออะไรกันแน่ ซึ่งเราสรุปออกมาได้เป็น สาม เสาหลักที่สำคัญมากๆครับ สามเสาหลักที่ว่าก็คือ หนึ่ง เลย ผลิตภัณฑ์ที่พลิกโฉมวงการ สอง การสร้างแบรนด์โดยใช้รากของวัฒนธรรม และ สาม การดำเนินงานทุกอย่างที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันทีละข้อเลย และนี่คือปรัชญาที่เป็นหัวใจของผลิตภัณฑ์เขาเลยครับ CHAGEE ได้ไม่มองว่าตัวเองเป็นแค่ร้านชานมนะ แต่ตั้งใจจะเข้ามาแทนที่น้ำเปล่า โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนมุมมองของผู้บริโภคไปเลยนะครับ จากเครื่องดื่มที่แบบนานๆกินที ให้กลายเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่สามารถดื่มได้ทุกวันเลย และกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆ ก็คือการโฟกัสครับ CHAGEE เขา ruthless มาก ตัดเมนูที่ไม่ทำกำไรทิ้งไปเลย แล้วก็เน้นแค่เมนูหลักๆ ไม่กี่อย่าง ผลลัพธ์ก็คือแค่ สาม เมนูหลักเนี่ยแหละครับ สร้างยอดขายได้ถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด ซึ่งกลยุทธ์นี้มันส่งผลโดยตรงเลยนะทำให้การบริหารจัดการ supply chain ง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็บริการได้เร็วขึ้นมากๆด้วย มาต่อกันที่เรื่อง branding นะครับ CHAGEE เกาะกระแสที่เรียกว่ากัวเฉาหรือที่แปลง่ายๆก็คือ Chinese Chic ซึ่งมันก็คือเทรนด์การเอาวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ แล้วก็ศิลปะดั้งเดิมของจีน มาตีความใหม่ให้มันดูทันสมัยขึ้น ดูเท่ขึ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ เนี่ยแหละครับ คือที่มาของคอนเซปต์ร้านที่เรียกว่า Modern Oriental Tea Bar และโลโก้รูปนางเอกงิ้วที่ดูสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆ นั่นเอง และเสาหลักข้อสุดท้ายที่สำคัญสุดๆ ก็คือเทคโนโลยีครับ หัวใจของประสิทธิภาพทั้งหมดก็คือ เครื่องชงชาอัตโนมัติ ที่ CHAGEE ลงทุนพัฒนาขึ้นมาเองเลยนะครับ มันสามารถชงชาสดใหม่ คุณภาพเยี่ยม ได้ภายในเวลาแค่ แปด วินาทีต่อแก้วทำให้สามารถรักษามาตรฐานรสชาติให้เหมือนกันเป๊ะๆ ได้ทุกสาขาทั่วโลก แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ขยายสาขาได้เร็วขนาดนี้ด้วยครับ เอาล่ะ เราเห็นกลยุทธ์กันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้เนี่ย มันน่าทึ่งขนาดไหน ไปดูตัวเลขการเติบโตของอาณาจักรชาแห่งนี้กันครับ นี่คือจำนวนสาขาทั่วโลกที่เปิดได้ในเวลาแค่ แปด ปีเท่านั้นครับ มากกว่า หกพันเจ็ดร้อย สาขา ส่วนใหญ่อยู่ในจีนก็จริง แต่ว่าก็เริ่มบุกตลาดต่างประเทศอย่างจริงจังแล้วกว่า สองร้อย สาขา โดยเฉพาะในมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ ซึ่งถ้าเทียบกับแบรนด์อื่น ๆ นี่คือการขยายตัวที่เร็วมากจริง ๆ ส่วนการเติบโตของรายได้นี่ยิ่งกว่าครับ ลองดูตัวเลขพวกนี้นะครับ จากปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีรายได้ประมาณ สองพัน ล้านบาท พอมาปี สองพันยี่สิบสาม กระโดดพรวดขึ้นไปเกือบ สิบ เท่า เป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แล้วก็ยังไม่หยุดนะครับ ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ทะยานไปอีกกว่าเท่าตัวถึง ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท นี่แหละครับคือการเติบโตที่ทำให้พวกเขาสามารถเข้าตลาดหุ้น NASDAQ ได้สำเร็จ แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางมันไม่ได้สวยหรูไปซะหมด CHAGEE กำลังเจอกับการต่อสู้ที่หนักหน่วงเพื่อครองตลาดโลกเลยล่ะครับ ท่ามกลางสมรภูมิที่เรียกกันว่า ทะเลแดงสุดขั้ว แล้วก็มีความเสี่ยงในอนาคตที่ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลย ความท้าทายหลักๆ เลยนะ ก็คือการแข่งขันในประเทศจีนที่มันดุเดือดมาก ซึ่งก็คือทะเลแดงที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี่แหละครับ ตลาดที่มีการแข่งขันสูงจนเรียกได้ว่านองเลือดเลย มีร้านชาอยู่กว่า ห้าแสน แห่งนะครับ แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในนั้นคือปิดตัวลงภายในปีแรก นอกจากนี้ก็ยังมีความท้าทายเรื่องการควบคุมคุณภาพให้เหมือนกันทั่วโลก การปรับตัวให้เข้ากับรสชาติของคนในแต่ละประเทศ และแน่นอน แรงกดดันจากนักลงทุนที่คาดหวังการเติบโตที่รวดเร็วแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา เรามาสรุปกันดีกว่าว่า มีบทเรียนอะไรบ้างที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากการผงาดขึ้นมาของปรมาจารย์ด้านชาอย่าง CHAGEE ครับ
ข้อคิดสำคัญที่สรุปได้ก็คือ หนึ่ง. การหยิบเอาวัฒนธรรมเก่ามาเล่าใหม่ให้มันเข้ากับยุคสมัย สอง. การมองหาโอกาสใหม่ๆ หรือที่เรียกว่า Blue Ocean แม้ว่าจะอยู่ในตลาดที่การแข่งขันสูงมากๆก็ตาม สาม. การมีแนวคิดที่จะเป็นแบรนด์ระดับโลกตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำเลย และสุดท้ายคือการใช้เทคโนโลยีและระบบเพื่อขยายธุรกิจให้เร็วที่สุด หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า scale fast or die ครับ โตให้เร็ว ไม่งั้นก็ตาย
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ CHAGEE ครับ ซึ่งก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดตามกันต่อว่า แล้วใครกันล่ะ ที่จะก้าวขึ้นมาเป็น Starbucks แห่งโลกตะวันออกได้สำเร็จในท้ายที่สุด ดูเหมือนว่าเรื่องราวบทใหม่ของชาจากประเทศจีน ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริง ๆ ครับ